คุณเคยสงสัยไหมว่า สงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนั้น สั้นแค่ไหน บางคนอาจคิดว่า 1 วัน 2 วัน หรืออาจจะ 1 สัปดาห์ แต่ความจริงมันสั้นกว่านั้นมาก จนแทบจะไม่น่าเชื่อ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง ไม่ถึงเวลาที่คุณกินข้าวเช้าเสร็จ แค่ 38 นาที ก็เปลี่ยนชะตากรรมของคนนับพันชีวิต เปลี่ยนแปลงอนาคตของทั้งประเทศ และทิ้งบทเรียนไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล คุณผู้ฟังเคยไหมครับกำลังอินกับคลิปที่กำลังสนุกสนุก แต่จู่ๆโฆษณาก็มาตัดจังหวะเอาดื้อๆ ถ้าไม่อยากเสียโฟกัส ผมมีตัวช่วยครับ YouTube Premium กับโปรดีๆ สุดพิเศษจาก @DoggyPM ใช้อีเมลเดิมต่ออายุได้เลย การันตีตลอดการใช้งาน มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองครับ สนใจติดต่อ @DoggyPM และอย่าลืมบอกด้วยนะครับ ว่ามาจาก Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในช่วงเช้าวันหนึ่ง เมื่อ 129 ปีที่แล้ว บนเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดีย ที่นั่นเวลาไม่ได้นับเป็นวัน เวลาไม่ได้นับเป็นเดือน หรือแม้แต่ปี แต่มันถูกนับเป็นนาที 38 นาทีเท่านั้นพอ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสงครามที่ไม่มีใครอยากเปิดตำราประวัติศาสตร์ขึ้นมาอ่านซ้ำ แต่กลับเป็นสงครามที่บอกอะไรเราได้มากมายเกี่ยวกับความดื้อรั้น เกี่ยวกับอำนาจ เกี่ยวกับศักดิ์ศรี และที่สำคัญที่สุด เกี่ยวกับการเลือกที่จะสู้ในเวลาที่ผิด นี่คือเรื่องราวของสงครามอังกฤษ และแซนซิบาร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2439 หรือคริสต์ศักราช 1896 เรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่กล้าท้าทายจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น ด้วยความเชื่อในศักดิ์ศรีของตัวเอง และเรื่องราวของบทเรียนที่บอกเราว่า บางครั้ง การไม่ยอมถอยไม่ได้หมายความว่าเราแข็งแกร่ง แต่อาจหมายความว่าเรากำลังเลือกสนามรบที่ไม่มีทางชนะ ก่อนที่เราจะไปถึงเสียงปืนใหญ่ในวันนั้น ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามผมสักครู่นะครับ ลองนึกภาพเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งลอยอยู่กลางมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกประมาณ 30 กิโลเมตร เกาะนี้มีชื่อว่าแซนซิบาร์ ชื่อฟังดูอาจจะไม่คุ้นหูสำหรับหลายคน แต่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เกาะแห่งนี้มันไม่ใช่แค่เกาะธรรมดา มันคือหัวใจสำคัญของการค้าขายทั้งภูมิภาค แซนซิบาร์เป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องเทศ โดยเฉพาะกานพลู พริกไทย และอบเชย กลิ่นหอมของเครื่องเทศลอยฟุ้งไปทั่วตลาด เรือสินค้าจากอินเดีย จากอาหรับ และจากยุโรป แล่นเข้ามาจอดเทียบท่าอยู่เสมอ แต่นอกจากเครื่องเทศแล้ว ยังมีสินค้าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แซนซิบาร์มีชื่อเสียง และมันคือสิ่งที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ การค้าทาส ใช่ครับ แซนซิบาร์เป็นหนึ่งในตลาดค้าทาสที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาตะวันออก ผู้คนถูกจับจากแผ่นดินใหญ่ ถูกขนมาที่ท่าเรือแห่งนี้ และถูกขายไปยังดินแดนต่างๆ ทั่วโลก แต่แล้ว ในยุคสมัยนั้น อำนาจใหม่กำลังเข้ามาครอบงำโลก นั่นคือจักรวรรดิอังกฤษ อังกฤษในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เป็นมหาอำนาจที่แผ่ขยายอาณาเขตไปทั่วโลก พวกเขามีกองเรือที่แข็งแกร่งที่สุด มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุด และมีอิทธิพลทางการเมืองครอบคลุมเกือบทุกทวีป และพวกเขามองเห็นคุณค่าของแซนซิบาร์ แซนซิบาร์ไม่ใช่แค่เกาะที่มีเครื่องเทศ มันคือจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าและทางทหารเป็นประตูสู่แอฟริกาตะวันออก เป็นจุดแวะพักเรือระหว่างทางไปเอเชีย ดังนั้น อังกฤษจึงเริ่มเข้ามาแทรกแซงการเมืองในแซนซิบาร์อย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยไม่ต้องยึดครองโดยตรง แต่ใช้วิธีการที่ฉลาดกว่านั้นมาก พวกเขาทำข้อตกลงกับสุลต่านผู้ปกครองแซนซิบาร์ ให้แซนซิบาร์ยังคงเป็นดินแดนที่มีสุลต่านปกครอง แต่ต้องอยู่ภายใต้การคุ้มครองอังกฤษ หรือที่เรียกว่า British Protectorate ฟังดูดีใช่ไหมครับ คุ้มครอง ช่วยเหลือ ดูแล แต่ความจริงก็คือ อังกฤษควบคุมทุกอย่าง พวกเขาสั่งว่าใครจะได้เป็นสุลต่าน พวกเขาควบคุมการค้าขาย การเก็บภาษี และที่สำคัญที่สุด พวกเขากดดันให้ยกเลิกการค้าทาส เพราะในยุคนั้น อังกฤษกำลังผลักดันนโยบายต่อต้านการค้าทาสทั่วโลก และในปีพุทธศักราช 2439 หรือคริสต์ศักราช 1896 สุลต่านที่ปกครองแซนซิบาร์ในตอนนั้นก็คือสุลต่านฮามัดบินทุไวนี ฮะมัดเป็นคนที่อังกฤษชอบ เพราะท่านเป็นคนที่รับฟัง ยืดหยุ่น และที่สำคัญท่านทำตามที่อังกฤษบอก ทุกอย่างดูราบรื่น ดูสงบ ดูเหมือนว่าอังกฤษกำลังควบคุมแซนซิบาร์ได้อย่างสบาย แต่แล้ววันที่ 25 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1896 เวลาประมาณ 9 โมงเช้า สุลต่านฮามัดบินทุไวนี ผู้ปกครองแซนซิบาร์เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ภายในพระราชวังของท่าน สาเหตุการตายไม่ชัดเจน บางแหล่งบอกว่าท่านเสียชีวิตเพราะโรค บางแหล่งบอกว่าอาจมีการวางยาพิษ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คืออำนาจในแซนซิบาร์กำลังว่างลง และเมื่ออำนาจว่างลง คนที่อยากได้มันก็จะเข้ามาแย่งชิง ตามประเพณี และตามข้อตกลงกับอังกฤษ ผู้สืบทอดราชบัลลังก์ควรจะเป็นคนที่อังกฤษเห็นชอบด้วย และอังกฤษเลือกไว้แล้วว่าจะเป็นใคร นั่นคือฮะมูดบินมูฮัมหมัด เจ้าชายที่มีความสัมพันธ์ดีกับอังกฤษ คนที่จะทำตามนโยบายของพวกเขาอย่างไม่มีปัญหา แต่มีชายอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ได้คิดจะรอให้ใครมาเลือก ไม่ได้คิดจะรอให้ใครมาอนุมัติ ชายคนนั้นชื่อคาลิดบินบากัช คาลิดเป็นหลานชายของสุลต่านคนก่อนๆ ท่านเป็นเจ้าชายที่มีเลือดราชวงศ์แท้ๆ และท่านเชื่อว่าราชบัลลังก์นั้นเป็นสิทธิ์ของท่าน ไม่ใช่ของคนที่อังกฤษมาเลือก คาลิดไม่ใช่คนใหม่ในวังการ ท่านเคยพยายามขึ้นครองราชย์มาแล้วครั้งหนึ่งในปีคริสต์ศักราช 1888 เมื่อสุลต่านคนก่อนหน้าเสียชีวิต แต่อังกฤษปฏิเสธและเลือกคนอื่นแทน ตั้งแต่วันนั้น คาลิดก็ต้องอยู่ในเงามืด ต้องรออยู่นอกวัง ต้องมองดูคนอื่นนั่งบนบัลลังก์ที่ท่านเชื่อว่าควรเป็นของท่าน และครั้งนี้ท่านไม่ได้ตั้งใจจะรออีกต่อไป ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากสุลต่านฮะมัดเสียชีวิต คาลิดได้ระดมกำลังทหารของท่าน ประมาณ 2,800 คน พร้อมด้วยอาวุธปืน ปืนใหญ่ และแม้แต่เรือหลวงลำหนึ่งชื่อกลาสโก ท่านบุกเข้าไปในพระราชวังของสุลต่าน ยึดอำนาจทันที และประกาศตนเองว่าเป็นสุลต่านองค์ใหม่ของแซนซิบาร์ คาลิดไม่ได้ขออนุญาต ไม่ได้ปรึกษาใคร ท่านแค่เดินเข้าไป นั่งลงบนบัลลังก์แล้วบอกว่านี่คือสิทธิ์ของข้า ข่าวนี้ส่งถึงหูของ British Consul หรือผู้แทนอังกฤษประจำแซนซิบาร์ชื่อบาซิลเคฟในทันที เคฟเป็นคนที่เคร่งครัด เป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาท้าทายอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษ และเมื่อเขาได้ยินว่าคาลิดกล้าขึ้นเป็นสุลต่านโดยไม่ได้รับอนุมัติ เคฟตัดสินใจทันที ท่านส่งสารไปหาคาลิด สั่งให้คาลิดออกจากพระราชวังทันที และยอมรับมะห์มูดเป็นสุลต่านตามที่อังกฤษเลือกไว้ แต่คาลิดไม่ยอม ท่านตอบกลับมาว่า ข้าคือสุลต่านโดยชอบธรรม นี่คือบัลลังก์ของบรรพบุรุษข้า ไม่มีใครมีสิทธิ์มาบอกข้าได้ว่าข้าควรจะนั่งที่ไหน คำตอบนี้ทำให้บาซิลเคฟโกรธมาก และเขารู้ว่าถ้าปล่อยให้คาลิดทำตามใจ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อดินแดนอื่นๆ ที่อังกฤษควบคุมอยู่ มันจะส่งสัญญาณว่า ใครก็ตามสามารถท้าทายอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษได้ เคฟจึงไม่ลังเลอีกต่อไป ท่านสั่งให้เรือรบของอังกฤษที่จอดอยู่ในน่านน้ำใกล้เคียง เคลื่อนเข้ามายังท่าเรือหน้าพระราชวัง ภายในคืนนั้น เรือรบอังกฤษ5ลำเคลื่อนเข้ามาจอดเรียงรายอยู่ในอ่าวเมืองแซนซิบาร์ เรือเหล่านี้ไม่ใช่เรือธรรมดา มันเป็นเรือรบที่ติดตั้งปืนใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างสูง ในจำนวนนี้มีเรือธงชื่อ HMS St. George เรือรบขนาดใหญ่ที่ติดอาวุธครบครัน ปืนใหญ่ทั้งหมดเล็งไปที่พระราชวังของคาลิด พร้อมยิงทุกเมื่อ คืนวันที่ 26 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1896 บรรยากาศในเมืองแซนซิบาร์ตึงเครียดสุดขีด ผู้คนเริ่มอพยพออกจากบริเวณใกล้พระราชวัง พ่อค้าแม่ค้าปิดร้าน คนทั่วไปต่างรู้สึกได้ว่า อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในพระราชวัง คาลิดยังคงยืนหยัด ท่านรวบรวมทหารทั้งหมดที่มี สั่งให้พวกเขาเตรียมพร้อมต่อสู้ จัดแถวปืนใหญ่ออกมาหน้าพระราชวัง และเตรียมเรือหลวงกลาสโกให้พร้อมรบ คาลิดมีกำลังพลประมาณ 2,800 คน มีปืนใหญ่4กระบอก และเรือรบ1ลำ ฟังดูมากใช่ไหมครับ แต่เมื่อเทียบกับกองทัพเรืออังกฤษแล้ว มันไม่มีอะไรเลย อังกฤษมีเรือรบที่ทันสมัย มีปืนใหญ่ที่ยิงได้แม่นยำและไกล มีทหารที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี แต่คาลิดไม่สนใจตัวเลขท่านสนใจแค่ศักดิ์ศรี ท่านเชื่อว่า นี่คือบัลลังก์ของบรรพบุรุษท่าน และไม่มีใครมาบังคับท่านได้ ในเช้าวันที่ 27 สิงหาคม เวลา 7 โมงเช้า บาซิลเคฟส่งสารข้อความสุดท้ายไปหาคาลิด ข้อความนั้นสั้นและชัดเจน ให้ท่านออกจากพระราชวัง และสละราชบัลลังก์ภายในเวลา 9 โมงเช้า มิฉะนั้นเราจะถือว่าท่านประกาศสงครามกับจักรวรรดิอังกฤษ คาลิดอ่านสารข้อความนั้น และท่านฉีกมันทิ้ง ท่านไม่ได้ตอบกลับ ท่านแค่สั่งให้ทหารของท่านเตรียมพร้อม บาซิลเคฟเฟอร์ จนเลยเวลา9โมงเช้า2นาที และเมื่อไม่มีคำตอบใดๆ เขาก็สั่งการ เวลา เรือ HMS St. George ยิงปืนใหญ่ลูกแรก เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง ควันปืนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เริ่มต้นขึ้น คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการตามผมอีกครั้งนะครับ คุณกำลังยืนอยู่บนชายหาดของเมืองแซนซิบาร์ เวลา9โมง2นาที วันที่ 27 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1896 ท้องฟ้าสีฟ้าใส แสงแดดยามเช้าส่องลงมาอบอุ่น คลื่นทะเลซัดฝั่งเบาๆ และทันใดนั้น โลกของคุณก็สั่นสะเทือน เสียงระเบิดครั้งแรกดังสนั่นจนหูอื้อ ควันปืนสีดำพวยพุ่งขึ้นจากเรือ HMS St. George ลูกกระสุนปืนใหญ่พุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วสูง และเมื่อมันถูกเป้าหมาย เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง นั่นคือลูกแรก แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ภายในไม่กี่วินาที เรืออังกฤษทั้ง 5 ลำเริ่มยิงพร้อมกัน ปืนใหญ่นับสิบกระบอกพ่นกระสุนออกมาไม่หยุด เป้าหมายหลักคือพระราชวังของคาลิดและเรือหลวงกลาสโกว์ที่จอดอยู่หน้าท่า กระสุนปืนใหญ่ทะลุเข้าไปในกำแพงพระราชวังที่สร้างด้วยไม้และหิน เสาค้ำยันพังทลายลงมา หลังคาถูกทำลาย ไฟลุกไหม้ขึ้นทันที เสียงกรีดร้องของผู้คนดังสับสน ทหารของคาลิดพยายามยิงโต้ตอบ แต่ปืนของพวกเขาไม่มีทางเทียบได้กับอาวุธของอังกฤษ ปืนใหญ่สี่กระบอกของคาลิดพยายามยิงกลับไปยังเรืออังกฤษ แต่ระยะยิงไม่ถึง กระสุนตกลงกลางทะเลก่อนถึงเป้าหมาย ส่วนเรือหลวงกลาสโกว์เรือรบเพียงลำเดียวของคาลิดได้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของกองเรืออังกฤษ กระสุนปืนใหญ่ถล่มเข้าไปอย่างไม่ปราณี เรือกลาสโกว์ถูก ยิงจนลำตัวทะลุเป็นรู น้ำทะเลไหลเข้าท่วมไม่ถึง 10 นาที เรือลำนั้นก็เริ่มจมลง ลูกเรือกระโดดลงน้ำหนีตาย บางคนว่ายน้ำขึ้นฝั่ง บางคนจมหายไปในทะเล ภายในพระราชวัง คาลิดยืนอยู่ท่ามกลางควันไฟและเสียงระเบิด ผนังรอบตัวท่านพังทลาย หลังคาไหม้ ทหารของท่านล้มตายไปทีละคน แต่คาลิดยังคงยืนหยัด ท่านไม่ยอมออกจากพระราชวัง ท่านไม่ยอมยกธงขาว ท่านยังคงสั่งให้ทหารสู้ต่อไป แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่าความกล้าหาญ กระสุนปืนใหญ่ของอังกฤษแม่นยำและรุนแรง พวกเขาไม่ได้ยิงสุ่ม 4 สุ่ม 5 พวกเขายิงตามจุดที่วางแผนไว้อย่างชัดเจน เป้าหมายแรกคือเรือกลาสโกว์จัดการเสร็จ เป้าหมายที่ 2 คือปืนใหญ่ทั้ง 4 กระบอกของคาลิดถูกทำลายจนไม่เหลือ เป้าหมายที่ 3 คือโครงสร้างหลักของพระราชวัง ยิงจนมันพังทลาย และสุดท้าย เป้าหมายคือความหวังของคาลิด นาทีที่ 10 เพลิงไฟลุกไหม้ไปทั่วพระราชวัง ควันดำพวยพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้า นาทีที่ 20 เรือกลาสโกวจมลงใต้ทะเลอย่างสมบูรณ์ ไม่มีแม้แต่เสากระโดงเหลืออยู่เหนือน้ำ นาทีที่ 30 ทหารของคาลิดเริ่มหนีออกจากพระราชวัง พวกเขาทิ้งอาวุธ ทิ้งตำแหน่ง วิ่งหนีเอาชีวิตรอด คาลิดรู้แล้วว่ามันจบแล้ว ท่านไม่สามารถสู้ต่อได้อีก ไม่สามารถยืนหยัดต่อไปได้ และในนาทีที่ 35 ท่านตัดสินใจ คาลิดหนีออกจากพระราชวังโดยใช้ทางลับทางหลัง พร้อมกับคนสนิทไม่กี่คน พวกเขาวิ่งผ่านตรอกซอกซอย หลบหลีกกระสุนปืน และมุ่งหน้าไปยังสถานกงสุลเยอรมัน สถานกงสุลเยอรมันอยู่ห่างจากพระราชวังไม่ไกลนัก และในยุคนั้น สถานกงสุลต่างประเทศถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถบุกรุกได้โดยพลการ คาลิดรู้ว่า ถ้าท่านสามารถไปถึงที่นั่นได้ ท่านจะปลอดภัยอย่างน้อยก็ชั่วคราว และท่านทำได้ นาทีที่ 38 คาลิดก้าวเข้าไปในสถานกงสุลเยอรมัน ปิดประตูหลังตัวเอง และในเวลาเดียวกันนั้น บาซิลเคฟสั่งให้หยุดยิง เวลา9:40 นาทีวันที่ 27 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1896 เสียงปืนใหญ่สงบลง ควันปืนค่อยๆ จางหายไป และสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ได้จบลงภายในเวลาเพียง 38 นาที ผลของสงคราม 38 นาที มันโหดร้ายและชัดเจน ฝ่ายคาลิด ทหารเสียชีวิตประมาณ 500 คน บาดเจ็บอีกหลายร้อยคน พระราชวังถูกทำลายจนแทบไม่เหลืออะไร เรือหลวงกลาสโกว่าจมลงใต้ทะเล ส่วนฝ่ายอังกฤษ มีผู้บาดเจ็บเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ทหารนาวิกชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 1 คน เทียบกับ 500 คน นี่ไม่ใช่สงคราม มันคือการสังหารหมู่ที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ หลังจากหยุดยิง บาซิลเคฟสั่งให้ทหารอังกฤษขึ้นฝั่งและเข้าควบคุมพระราชวัง พวกเขาลดธงของคาลิดลง และยกธงของสุลต่านฮามูดบินมูฮัมหมัด ผู้ที่อังกฤษเลือกไว้ตั้งแต่แรกฮะมูดถูกนำตัวเข้ามายังพระราชวังที่ยังคงมีควันไฟอยู่ และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสุลต่านองค์ใหม่ของแซนซิบาร์ ทุกอย่างเป็นไปตามที่อังกฤษต้องการตั้งแต่แรก ส่วนคาลิดท่านหลบซ่อนอยู่ในสถานกงสุลเยอรมันเป็นเวลาหลายวัน อังกฤษพยายามเจรจาให้เยอรมนีส่งตัวคาลิดออกมา แต่เยอรมนีปฏิเสธ เพราะพวกเขาไม่อยากให้อังกฤษมีอำนาจมากเกินไปในภูมิภาคนี้ ในที่สุด คาลิดได้รับอนุญาตให้หนีออกจากแซนซิบาร์โดยเรือของเยอรมนี ท่านลี้ภัยไปยังแอฟริกาตะวันออกเยอรมัน ซึ่งปัจจุบันคือประเทศแทนซาเนีย และท่านใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฐานะผู้ลี้ภัย ผู้ที่เคยเป็นสุลต่านเพียง 38 นาที คาลิดเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช 1927 ในเมืองโมมบาซา ประเทศเคนยา ท่านมีอายุประมาณ 60 ปี ท่านเสียชีวิตอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครจดจำ ไม่มีพิธีการใด ๆ แต่ชื่อของท่านกลับถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล ในฐานะ ชายที่เปิดสงครามที่สั้นที่สุดในโลก สงครามที่ 38 นาที แต่คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราหยุดแค่นี้ เราจะเห็นแค่เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ดื้อรั้นและแพ้ แต่ความจริงมันลึกกว่านั้น ผมอยากให้คุณลองคิดตามผมสักครู่นะครับ คาลิดไม่ได้โง่ ท่านไม่ได้ไม่รู้ว่ากองทัพอังกฤษแข็งแกร่งแค่ไหน ท่านเห็นเรือรบ5ลำจอดเทียบท่าตรงหน้า ท่านเห็นปืนใหญ่เล็งมาที่พระราชวังของท่าน ท่านรู้ว่าถ้ายิงกันท่านไม่มีทางชนะ แล้วทำไมท่านถึงยังคงเลือกที่จะสู้ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่เหตุผล มันอยู่ที่อารมณ์ คาลิดเชื่อว่า ราชบัลลังก์นั้นเป็นสิทธิ์ของท่านโดยกำเนิด เป็นมรดกจากบรรพบุรุษ เป็นเกียรติยศที่ไม่มีใครมาพรากไปได้ แต่อังกฤษไม่สนใจเรื่องนั้น พวกเขาสนใจแค่ว่าใครจะทำตามคำสั่งของพวกเขา และนั่นทำให้คาลิดรู้สึกอับอาย รู้สึกถูกดูถูก รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คน และเมื่อคนเรารู้สึกแบบนั้น เรามักจะเลือกสู้ แม้รู้ว่าจะแพ้ เพราะบางครั้งศักดิ์ศรีมันสำคัญกว่าชีวิต บางครั้งการไม่ยอมคุกเข่า มันสำคัญกว่าการรอดตาย แต่นั่นคือความคิดที่อันตรายที่สุดที่มนุษย์มี เพราะเมื่อคุณยึดติดกับศักดิ์ศรีมากเกินไป คุณอาจจะลืมมองสิ่งที่สำคัญกว่า ชีวิตของคนรอบข้างคุณ ทหาร 500 คนที่ตายไปในสงคราม 38 นาที พวกเขาตายเพื่ออะไร พวกเขาตายเพื่อราชบัลลังก์ที่คาลิดอยากนั่ง พวกเขาตายเพื่อศักดิ์ศรีที่คาลิดอยากรักษา แต่ศักดิ์ศรีของคนหนึ่งคน มันมีค่ามากกว่าชีวิตของคน 500 คนเลยครับ นั่นคือคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ แต่มันคือคำถามที่เราควรถามตัวเองทุกครั้งที่เราตัดสินใจจะสู้กับอะไรบางอย่าง คุณผู้ฟังครับ สงครามที่ 38 นาที มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย มันอยู่ในชีวิตของเราทุกวัน ทุกครั้งที่เรายึดติดกับความคิดของเราเองจนไม่ยอมฟังใคร ทุกครั้งที่เราคิดว่าเราถูกและคนอื่นต้องผิด เสมอ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะสู้ในสนามรบที่เราไม่มีทางชนะ เพียงเพราะเราไม่อยากยอมรับว่าเราควรจะถอยตัว นั่นคือสงคราม 38 นาทีของเราเอง ในชีวิตจริง เราอาจไม่ได้ถือปืน เราอาจไม่ได้ยืนอยู่บนสนามรบ แต่เราก็มีสงครามของเราเอง บางคนสู้กับหัวหน้า เพราะไม่ยอมยอมรับว่าความคิดของหัวหน้าอาจจะถูกกว่า บางคนสู้กับแฟน เพราะไม่ยอมยอมรับว่าตัวเองทำผิด บางคนสู้กับครอบครัว เพราะยึดติดกับความภูมิใจของตัวเอง และในที่สุดเราก็แพ้ไปเหมือนคาลิดไม่ใช่เพราะเราไม่แข็งแรง แต่เพราะเราเลือกสู้ในเวลาที่ผิด กับคนที่ผิด และด้วยเหตุผลที่ผิด ผมเคยคุยกับใครหลายคนที่เล่าให้ฟังว่า พวกเขาเคยมีช่วงเวลาที่ดื้อรั้นมากๆ ยืนหยัดในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ แม้จะรู้ว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาถึงได้รู้ว่า การยืนหยัดครั้งนั้นไม่ได้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง มันแค่ทำให้พวกเขาสูญเสียสิ่งที่สำคัญกว่า เสียเวลา เสียความสัมพันธ์ เสียโอกาส เพราะพวกเขาเลือกที่จะสู้ในเวลาที่ควรจะถอย ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควรยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อนะครับ ไม่ใช่เลย บางครั้งเราต้องสู้ เราต้องยืนหยัด เราต้องปกป้องสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้อง แต่ที่สำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ และเมื่อไหร่ควรถอย เราต้องรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่มีค่าจริง ๆ ที่เราควรปกป้อง และอะไรคือแค่ศักดิ์ศรีหรืออีโก้ที่เราควรปล่อยวาง คาลิดเลือกที่จะสู้เพื่อศักดิ์ศรี แต่ท่านลืมคิดว่า ชีวิตของคน 500 คน มันมีค่ามากกว่าศักดิ์ศรีของคนหนึ่งคน ท่านเลือกที่จะยึดติดกับความคิดของตัวเอง แต่ท่านลืมคิดว่า การยืดหยุ่นและการรอเวลาที่เหมาะสม อาจจะทำให้ท่านได้โอกาสที่ดีกว่า และนั่นคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากสงคราม 38 นาที การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ และเมื่อไหร่ควรถอย นั่นคือสติปัญญาที่แท้จริง การยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง นั่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง การเลือกที่จะรักษาสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แทนที่จะยึดติดกับศักดิ์ศรีหรืออีโก้ นั่นคือความฉลาดที่แท้จริง ผู้ชนะที่แท้จริงของชีวิต คุณผู้ฟังครับ เราจะเจอหลายครั้งที่เราต้องเลือกว่าจะยืนหยัดต่อสู้ หรือจะถอยออกมาคิดใหม่ ว่าจะยึดติดกับความภูมิใจของเรา หรือจะยืดหยุ่นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า ว่าจะสู้เพื่ออีโก้ หรือจะสู้เพื่อสิ่งที่มีค่าจริง ๆ และบางครั้งการถอยไม่ได้หมายความว่าเราขี้ขลาด การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ การรอเวลาที่เหมาะสมไม่ได้หมายความว่า เราเป็นคนไม่มีความฝัน มันหมายความว่า เรารู้จักเลือกสนามรบที่เราสามารถชนะได้จริง เรารู้จักคุณค่าของเวลาและของโอกาส เรารู้จักแยกแยะระหว่างศักดิ์ศรีกับอีโก้ คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้และเมื่อไหร่ควรถอย เขาคือผู้ชนะตัวจริงของชีวิต ไม่ใช่คนที่สู้ทุกครั้งและตายไปอย่างไร้ค่า แต่เป็นคนที่เลือกสู้ในเวลาที่ถูก และอยู่รอดเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า วันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องราวของสงครามที่สั้นที่สุดในโลก สงครามที่จบภายในเวลาเพียง 38 นาที แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของปืนใหญ่ ของเรือรบ หรือของกระสุน มันคือเรื่องราวของใจคน เรื่องราวของความดื้อรั้นที่สู้กับเหตุผล เรื่องราวของศักดิ์ศรีที่ชนกับความเป็นจริง เรื่องราวของคนที่เลือกสู้ในเวลาที่ผิด และสูญเสียทุกอย่างไป คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ